สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ผมปรึกษาทีมงานทนาย ในกรณีที่เกิดเหตุขึ้นเมื่อวานนี้ ผมฝากถึงสื่อสื่อหนึ่ง ที่เอาภาพผมกล้องหน้ารถ คุณส่งไปให้นักข่าว ออกทำให้ผมน่ะเสียหาย เสียชื่อเสียง เป็นภาพทะเลาะวิวาท คุณได้รับอนุญาตจากผมหรือยัง คงไม่ต้องบอกว่าสื่อไหน ถ้าคุณจะแจ้งความลุงพลทั้งที่ ในการที่คุณจะไปแจ้งความมันไม่เป็นความจริง เป็นการแจ้งความเท็จหรือเปล่า พยานบุคคลเรามี คุณตั้งข้อกล่าวหากับลุงพล ผมก็จะตั้งข้อกล่าวหากับคุณ ผมเตือนคุณแล้วนะ ผมได้มาปรึกษาทีมงานทนายแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ลุงเขาไม่ได้ผลักอกคุณนะ แต่แค่ขอให้คุณกลับไป ขออย่าถ่าย คุณมีหลักฐานตรงไหน ที่ลุงผลักอกคุณ คุณไปแจ้งความทำให้ลุงเสียหาย ระวังคุณจะถูกแจ้งความกลับ ถ้าคุณยังไม่ยุติเรื่องเลวร้าย ผมนี่แหละจะดำเนินคดีกับคุณ โดยการที่คุณเอาภาพผมไปให้สื่อมวลชนหลายช่อง ทำให้ผมเสียชื่อเสียง ทำให้ผมเสียหาย มันมีภาพหน้ารถ คุณใช่ไหม มันเช็คไม่ยากครับ ในการทำงานของเจ้าหน้าที่ ถ้าคุณยังไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้ คุณจะไปแจ้งความก็ไปแจ้งเป็นสิทธิของคุณ แต่เอาความจริงสิ คุณทำสื่อบอกอยู่ตรงกลาง ผมจะให้ทีมงานทนายทำหนังสือร้องเรียนไปที่สื่อของคุณ ช่องของคุณ และปลดคุณออกจากพื้นที่ตรงนี้ ไม่อนุญาตให้คุณอยู่ในพื้นที่นี้ ผมและทีมงานทนายจะเดินทางไปที่สื่อของคุณ ถ้าคุณยังไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube คุณกฤษพลเดชวิสัยได้พูดไว้ดังนี้ครับ เมื่อวานนี้มีข่าวสะเทือนวงการยูทูบเบอร์แห่งบ้านกกอก เป็นข่าวโด่งดังจนสื่อหลักนำไปเสนอ จริงๆแล้วน่ะ สื่อหลักวนเวียนอยู่ แล้วส่งให้บก.ข่าวให้นำเสนอ ปกติธรรมดามีการสัมภาษณ์ผู้ที่ไปแจ้งความกับตำรวจว่าตัวเองนั้นถูกทำร้าย เรื่องนี้ผมได้พูดคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์คล้ายๆที่ช่องอื่นๆนำเสนอแต่ไม่ได้เสนอครบถ้วน ที่ช่องดังหนึ่งนำไปออกเห็นเหตุการณ์หนึ่งน่ะมียูทูบเบอร์คนหนึ่งไลฟ์สด อยู่ที่องค์ปู่ปริจิตรบริเวณนั้นทางลุงพลเอาสแลมคลุมเอาไว้ อยู่น่ะจะทำการย้าย ขอร้องว่าไม่ให้ยูทูบเบอร์ทั้งหลายถ่าย คนคนนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วย ไปถ่ายไลฟ์สดไม่ได้ถ่ายไปที่องค์ปู่ แต่เขาไลฟ์สดพูดเป็นสิทธิของเขา ขอไม่ก้าวล่วง แต่ระหว่างไลฟ์สดน่ะมีผู้หญิงคนหนึ่ง ขอร้องไม่ให้ไลฟ์สด ผมเข้าใจทนายความฟังด้วยนะครับ ว่าบริบทของคนบ้านๆมีกติกาในหมู่บ้านเป็นทุกหมู่บ้าน ไม่อยากให้มีการถ่ายเป็นกติกาของเขา หลังจากนั้นน่ะ ผู้หญิงก็กลับมา ผู้ชายก็เข้าไปแทน ก็พูดดีอยู่ ขอร้องไม่ให้ถ่าย แต่ทางยูทูบเบอร์เสียงแข็งจะถ่าย ก็เสียงดังลุงพลก็มา ยกมือไหว้ขอร้องไม่ให้ถ่าย พูดตามประสาแกไม่ได้รุนแรง ลุงพลเห็นมีการทะเลาะ เสียงดังเลยจะมาห้าม ขอร้องไม่ให้ถ่าย เรื่องเป็นแค่นั้นน่ะ สิ่งที่ข่าวต้องทำคือ เมื่อไปสัมภาษณ์ยูทูบเบอร์คนที่ไปแจ้งความแล้ว ควรไปสัมภาษณ์น้องอีกคนที่มีปากเสียงกันด้วย ทำไมถึงห้ามไม่ให้ถ่าย ลุงพลบอกว่าตอนที่จะรื้อน่ะ ต้องปีนขึ้นไปเลื่อยตัดเป็นท่อนๆ เท้าต้องเหยียบที่องค์พญานาคไม่สวยงาม กระทบกระเทือนใจผู้ที่นับถือศรัทธาองค์ปู่ปริจิตร ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณวีระลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ หมากรุกควรช่วยดูแลขุน เคยคิดเขียนเรื่องนี้หลายครั้ง แต่ยับยั้งไว้ไม่อยากให้กระทบใคร ทว่าเมื่อวานก็เกิดเหตุคาบเกี่ยวถึงลุงพลจนได้ คนที่คิดไม่ดีต่อลุงมีมากซึ่งเรียกว่า สายป่วนกลางยั่วยุลุง เมื่อเกิดกรณีแบบนี้ขึ้น ลุงพลซึ่งมี FC รายล้อมหลายแสนคน ไม่ควรออกหน้า ไม่จำเป็นออกไปห้ามทัพ เพราะยังมีคนอื่นอีกมากทำหน้าที่แทน ตัวป่วนเหล่านี้ หมายรวมทั้งญาติตัวเองที่อยู่ตรงข้ามลุงด้วย เนื่องจากไม่สามารถรู้ได้ว่า ในตัวคนต่างๆเหล่านั้น มาป่วนด้วยเหตุอะไร มุ่งหวังอะไร อาจแค่ทำให้ลุงเสียชื่อ อาจให้เกิดคดี แต่อาจประสงค์ร้ายกว่านั้นคือทำร้ายถึงชีวิตได้ ก็ได้จากอาวุธที่บางคนน่ะตั้งใจพกมา การยั่วยุมีมานาน2 ปี ควรอดทนต่อไปจนกว่าคดีน้องชมพู่จบ ทำใจให้นิ่ง อย่าเข้าไปห้ามหรือพูดจาอธิบายความแทนคนอื่น เพราะคนป่วนเขาไม่ฟังเหตุผลหรอก ควรปล่อยให้พวกเขาตกลงกันเอง ดีกว่าลุงพลเอาตัวเข้าไปขวาง ซึ่งอาจเป็นอาวุธร้ายแรงที่เขาหรือเธอน่ะอาจตั้งใจเตรียมมาตามแผน แผนการประชุมวางแผนวางเกม ก่อนหน้านี้ของพวกเขาก็ได้ จึงขอให้ลุงระวังข่มใจให้เย็นๆ เขียนเสร็จทัวร์ลงที่ผมก็ไม่เป็นไรเพราะหวังดีต่อลุงพลสวัสดีครับวีระหลงสมบุญความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะมาชี้แจงเรื่องประเด็นวันนี้ที่หน้าองค์ปู่ช่วงเวลาเที่ยง เห็นสื่อเอาไปลงแบบนั้นไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับลุงเลยผมจะมาชี้แจงให้ฟังว่าเหตุเกิดจากอะไรที่หน้าลานองค์ปู่ คนนี้เราก็รู้ฉายาอยู่แล้วว่าจอมหาเรื่อง ตรงนั้นน่ะเขาห้ามไลฟ์สดห้ามอะไรแบบนี้ อยู่ในช่วงที่ช่างกำลังรื้อถอนอยู่ประเด็นนี้ให้ความเป็นธรรมกับลุงพลด้วย ลุงพลไม่ได้เกี่ยวอะไรเขามานั่งไลฟ์สดหน้าองค์ปู่ พูดแบบถักถางเสียดสี เหมือนมาแบบไม่ดีผมก็เลยให้พี่เขาเดินไปบอกเขาว่าอย่าไลฟ์สดได้ไหม ถ้าจะทำให้ทำเป็นคลิปเพราะว่าเขากำลังรื้อถอนอยู่ พี่เขาก็ไปบอก บอกปุ๊บพูดทรงนักเลงใส่พี่เขาซึ่งเป็นผู้หญิง มันไม่สมควรไปพูดแบบนั้น พูดดีๆแล้วผู้ชายคนนี้ไม่ให้เกียรติพูดจาไม่ดีเขาตะคอกกลับมาผมก็เลยเดิน ไปน่ะไม่ได้จะหาเรื่อง ไปบอกว่าที่นี่เขาไม่ให้ไลฟ์สดนะ ถ้าไลฟ์สดดีๆน่ะไม่เป็นไรแต่ถ้ามานั่งวิจารณ์ไม่โอเค ไอ้นี่น่ะก็ลุกพรวดขึ้นมา มึงทำไมมานั่งสั่งกูไม่ให้ไลฟ์ เหมือนพูด ยุอารมณ์เราน่ะเราก็เลยเถียงไป สักพักลุงพลได้ยินเสียงเลยมาดูเห็นปลาสลิดมา เห็นว่ามีปากเสียงกับผมอยู่ ลุงพลก็มาห้าม ลุงแค่พูดว่า ขอไม่ให้ถ่ายได้ไหม แต่สื่อเอาไปลงแบบนั้น มันไม่ใช่ไง ลงว่าลุงพลสั่งให้ยูทูบเบอร์รุมทำร้าย ไม่มีใครรุมเลย มีแต่ผมกับมันอะต่อยกันอยู่ มันเอาขาตั้งกล้องตีผมก่อน ผมก็ต่อยกลับ ผมยอมซะที่ไหนล่ะ มันก็โดนไปเยอะผมป้องกันตัวไง ลุงพลก็มาห้าม ทุกคนห้ามไม่ให้ใครรุม เห็นบางช่องลงน่ะมันไม่ถูกต้องให้ความเป็นธรรมด้วยความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube มหามุนี Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับเท้าความตั้งแต่วันที่ 11 ย้ำว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจถ้าลองเรียบเรียงดูวันที่ 11 ได้มีการแจ้งเข้าไปในศูนย์ในเพจสื่อทางโซเชียล แต่ตัวนี้น่ะถูกลบไปหมดแล้ว ส่วนอื่นยังอยู่ ไม่ว่าจะอยู่ใน IG Facebook จะมอบให้เจ้าหน้าที่เป็นแนวทางในการสืบหาฆาตกรตัวจริง ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นๆ มีเฉพาะคนในครอบครัวเท่านั้น นอกจากช่างไม้ คนเลี้ยงวัว อยู่ไกลจากจุดเกิดเหตุ ในวันที่ 11 มีเด็กคนหนึ่งเป็นฝาแฝดสถานะเป็นพี่อยู่ในเหตุการณ์ตลอด ขอย้ำว่าเด็กคนนี้รู้ว่าใครเป็นคนอุ้มน้องไป แต่ไม่เห็นว่าทำอะไร เขาจึงไม่สนใจและกลับไปเล่นโทรศัพท์ ต่อจากนั้นหันไปดูปรากฏว่าไม่เห็นแล้ว สงสัยจะไปนู่นหรือเปล่า ก่อนที่เด็กจะหายไป ไอ้หนุ่มเสื้อส้มบอกให้ดูน้อง เพราะอะไรน่ะ มานั่งสังเกตดู พอได้เด็กเห็นคนอุ้ม ไปครั้งแรกน่ะ เพิกเฉย ไปเพราะถือว่าคนนั้นรู้จักเลยนั่งเล่นเกมต่อ ไอ้หนุ่มเสื้อส้มก็ขับรถออก มีคนเห็นตลอดตั้งแต่อยู่ที่ไร่จนกลับมาจนออกไปอีก มีคนเดียวที่เห็นคนอุ้มคือพี่ฝาแฝด ผู้ที่ร่วมกระทำในนี้น่ะไม่ต่ำกว่า 5-6 คนแน่นอน คดีแปลกอยู่อย่างหนึ่ง ตัวจำเลยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์สักเรื่องเลย ไม่ว่าจะหาย เสียชีวิต นี่คือเป็นปัญหาที่ประชาชนคาใจ สาเหตุอะไรทำให้ถึงออกหมายจับจำเลย สังคมไทยงง งงกว่านั้นคือหมายจับออกวันนี้ ตำรวจต้องมาวันนี้ แต่ปรากฏว่าข่าวออกก่อน แต่มันดีอยู่อย่างหนึ่ง ตำรวจแฟร์มาก ให้โอกาสหนี บังเอิญหนีจริง แต่จำเลยหนีไปสตช.